Hyryder เกรด แซด พี สองพันยี่สิบสี่ เกียร์ manual เดี๋ยวพามาชมว่ารุ่นนี้เปลี่ยนแปลงอะไรไงบ้าง และได้อะไรบ้างในส่วนของรุ่นนี้นะคะ ในราคา หนึ่งล้านสามหมื่นหกพัน บาท ตัวใหม่ล่าสุดเลย กระจังหน้าหน้าใหม่ สองพันยี่สิบสี่ พร้อมกับฝากระโปรงแบบใหม่ดีไซน์ใหม่ กับระบบ Aerodynamic ช่วยเรื่องการขับขี่ประหยัดน้ำมันขึ้น ไฟหน้าโปรเจคเตอร์มีไฟ daylight ในตัวพร้อมไฟเลี้ยวอยู่ในโคมเดียวกัน ไฟตัดหมอกแบบ แอล อี ดี ส่องสว่างสีขาว Yes! ตัวล้อแม็กขอบ สิบแปด ล้ออัลลอย two-tone สองสีแบบใหม่ สองพันยี่สิบสี่ ตัวยางเป็นยาง Bridgestone นะคะ สองหกห้าทับหกสิบ กุญแจรีโมทพร้อม keyless ในตัว สามารถเปิดประตูจากตัวกุญแจหรือว่าจะกดจากตัวประตูก็ได้ เกรด แซด พี จะให้สัญญาณการขโมยนะคะ Security System สัญญาณการขโมยในตัว soft touch ที่พักแขนทั้งหมดจะเป็นแบบหุ้มหนังให้เรียบร้อยแล้ว ในส่วนของฝั่งนี้จะเป็นระบบไฟฟ้าทั้งหมด กระจกหมุนปรับไฟฟ้า พับไฟฟ้า ล็อกไฟฟ้า และเปิดประตูออโต้ไฟฟ้าฝั่งคนขับ เบาะลายใหม่ระบายความร้อน Coolmax นวัตกรรมของ Isuzu ยังได้เหมือนเดิม แต่แค่เราเปลี่ยนลายให้นะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวเบาะเป็นปรับไฟฟ้าให้เรียบร้อยสำหรับเกรด แซด พี ขึ้นลงซ้ายขวาหน้าหลัง พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันสามารถเพิ่มเสียงลดเสียงรับสายวางสายสั่งงานด้วยเสียงได้ ฝั่งนี้สามารถเชื่อมต่อในส่วนของหน้าจอได้โดยตรง แล้วก็สามารถล็อกความเร็วอัตโนมัติได้ด้วย หน้าจอตัวใหม่ สองพันยี่สิบสี่ เป็นหน้าจอดิจิตอลแบบใหม่นะคะ เรือนไมล์แบบใหม่แบบนี้เลย ทันสมัยขึ้นเยอะ หน้าจอแบบใหม่ขนาด เก้า นิ้ว สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto และตัว แอร์ เป็น Air Auto แยกอิสระความเย็นได้ ในส่วนของตัวเกียร์เครื่อง สามพัน จะเป็นเกียร์ manual หก สปีด ระบบความปลอดภัยระบบ Airbag มีให้ สอง ลูก ในเกรดตัวนี้จะมีตัวลงทางลาดชัน ตัวช่วยเบรก ตัวการลื่นไถลมีมาให้ในส่วนของตัวเกรด แซด พี เรียบร้อย ที่วางแก้วน้ำเฉพาะด้านหน้าวางได้ หก แก้ว หก จุด ด้านหลังอีก สี่ จุด เป็นทั้งหมด สิบ จุด ไฟท้ายแบบใหม่นะคะ เป็นดีไซน์ใหม่จาก สองพันยี่สิบสี่ เป็นสเต็ป สาม ชั้นแบบนี้ แล้วก็ไฟเบรกดวงที่ สาม ก็อยู่ตรงนู้นเลยนะ เกรด แซด พี จะเห็นเลยว่ามีสัญลักษณ์ แซด พี อยู่ด้านหลังนะคะ สเต็ปขึ้นบันไดด้านหลังก็จะ หนึ่ง สอง ขึ้นง่าย สเต็ปเหมือนเดิม สองพันยี่สิบสาม นะคะ แล้วก็ที่เปลี่ยนไปเลยคือตัวฝาท้ายของตัว สองพันยี่สิบสี่ นะคะ จะมีในส่วนของการนี่เลย เชิดขึ้นตรงนี้นิดนึงนะคะ เพื่อไม่ให้ต้านลม ไม่ให้ตัวลมเข้าไปวนในตัวรถอีกรอบหนึ่ง กล้องหลังเราก็มีบิวมาให้เรียบร้อยจากโรงงานแล้วนะคะ มีให้ทุกรุ่นตั้งแต่ตัวเริ่มต้นจนถึงตัวท็อป มีกล้องหลังให้ทุกรุ่นแล้ว เป็นยังไงบ้างคะสำหรับรุ่นบอดี้ใหม่ สองพันยี่สิบสี่ เกรด แซด พี เครื่อง สามพัน ราคา หนึ่งล้านสามหมื่นหกพัน บาท เผื่อใครชอบสไตล์นี้ยังไง หรือว่าอยากให้โซเลรีวิวรุ่นไหน คอมเมนต์มาได้เลยนะคะสำหรับตอนนี้ไปก่อนเจอกันคลิปหน้าเหมือนเดิมเลยนะ การันตีการทำงานจากยอดขายหนึ่งทุกเดือนจาก top sales ตอนนี้ขึ้นเป็นผู้จัดการเรียบร้อยแล้วนะคะ ออกรถกับเซลเลได้ทั่วประเทศอยู่ที่ไหนก็ออกรถเซลเลได้ ตอนนี้ไปก่อนเจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ